อี พี สอง บอกเลยว่าสนุกมากเที่ยวตุรกีกับทัวร์ค่ะทุกคน นอกจากสนุกแล้วเหนื่อยมากๆ อันนี้คือตื่นตาตื่นใจเพราะว่าได้ขึ้นบอลลูนค่ะ แล้วก็สถาปัตยกรรมก็เยอะ ทริปนี้คืออัดแน่นมากๆ จนต้องทำสอง อี พี ทุกคน ยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ
จะแบบมีความมืดนี่คือเปิดไฟแล้ว
เที่ยวตุรกี อี พี สอง มาแล้วค่ะ ทริปนี้ Maprang จะพาไปขึ้นบอลลูนด้วยค่ะทุกคน เราโชคดีมากที่ได้ขึ้นนะคะ พาไปที่แรกของ อี พี สอง เลยค่ะทุกคนก็คือเมืองโบราณเอพิซุสค่ะ ซึ่งเมืองเอพิซุสนะคะ เป็นเมืองในยุคโบราณที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมากค่ะทุกคน เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณเลยค่ะ ก็เอารูปมาฝากนะคะ ทุกคนจะบอกว่าไปก็คือสวยมากๆ แล้วก็เดินค่อนข้างเยอะนะคะ คนเยอะมากด้วยค่ะ เมืองโบราณเอพิซุสนะคะ ทุกคนรุ่งเรืองในยุคสมัยกรีกและโรมันค่ะ มีอายุมากกว่า สองพันห้าร้อย ปีเลยค่ะ ที่เดินไปเรื่อยๆเขาก็มีการแสดงให้ดูด้วยนะคะ ทุกคนเป็นแบบประวัติศาสตร์เนี่ยแหละ แต่ว่าคือไปตอนที่แบบเขาแสดงจบแล้วดูไม่ทันค่ะ อันนี้ Maprang ก็ไปกับทัวร์นะคะ ทุกคนทัวร์เขาก็จะพาไปดูสถานที่หลายๆสถานที่นะคะ อันนี้ก็คือน้องที่ไปกับทัวร์ด้วยเหมือนกันนะคะ น้องน่ารักมากเอา Feelfin ไปใช้ด้วย อีกสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ไปถึงตุรกีต้องกินค่ะ ไอติมตุรกีนั่นเองค่ะ
Okay, bye bye. No, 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 no. Okay, this hey, good, good for you.
สวยให้เยอะ
What do you look for? I team. Okay, find new one, no problem. You want this cone or this cone? This one. Okay.
เรายังมองมา
Mix.
โปรโมทที่ช่วงนี้กำลังจะเป็นลมรอไอติมนานเกินไป
Yes, ice cream. I have ice cream อร่อยอร่อย Okay, ขอบคุณครับ bye bye. No, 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 no. Okay, here, come on, this is yours. Yes, lady, okay, here. Because yes, please. Oh, the ice cream.
ได้กินไหมวันนี้
Okay, here, come on. Yes, lady. Okay, thanks, thanks. Try, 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 try. Come inside, please. ขอบคุณครับ
มาได้แล้ว
You can get napkin, lady. Thank you.
อันนี้เราก็มาที่เมืองทรอยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะมีม้าไม้เมืองทรอย แต่ว่าเขาปิดปรับปรุงอยู่นะคะ ทุกคน ก็เลยได้มุมถ่ายรูปมุมอื่นมาแทนนะคะ ตรงสะพานอะไรเงี้ย สวยอากาศดีเหมือนเดิมค่ะ ระหว่างทางกลับก็คือแวะปั๊มยังได้รูปอะทุกคนคิดดูรูปสามารถถ่ายได้ทุกมุมจริงๆนะคะ แล้วนี่ที่ปั๊มก็แบบมีทำแป้งเหมือนพิซซ่าเลยทุกคน อันนี้คือที่พักของเราในคืนนี้นะคะ จะบอกว่า
แล้วแบบ
บรรยากาศดีมาก มีทะเลแบบสวยมาก อึ้งอยู่ว่าแบบทำไมที่พักที่วันนี้ก็คือเลิศอยู่ค่ะ ที่พักแต่ละคืนก็จะเป็นในโปรแกรมทัวร์ที่ทัวร์จัดหาให้นะคะ ของเราก็จะเป็น ห้า ดาวของตุรกีทุกคืนนะคะ เพราะว่าอันนี้เขา list ไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าราคานี้จะได้อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารของตุรกีนะคะ ทุกคนส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นแบบไก่ปลาแล้วก็มีความแบบมีกลิ่นเครื่องเทศ พวกชีสขนมปังจะเยอะนะคะ ทุกคน อันนี้ในคลิปยังมีความหลากหลาย แต่ว่าวันอื่นๆแอบแบบกินยากนิดนึงค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือปามุคคาเล่ค่ะ ปราสาทปุยฝ้ายค่ะ อันนี้คือถ่ายระหว่างที่อยู่ในรถนะคะ ทุกคนจะบอกว่าของจริงคือสวยมากลงไปก็คือสวยมาก แต่ว่าตอนที่ลงไปถึงแล้วอะมีความมืดและครึ้มก็เลยถ่ายรูปได้น้อยอ่ะอันนี้เราก็คือลงมาจากรถแล้วนะคะกำลังเดินไปปราสาทปุยฝ้ายนี่แหละค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวิวมุมอื่นๆนะคะ ทุกคนก็คือจะต้องเดินไปนะคะ ก็ค่อนข้างไกลนิดนึง แต่ว่าระหว่างทางก็อากาศดีและสวย แล้วก็ชอบมุมนี้มากตรงนี้ที่เป็นแบบว่าเหมือนเป็นแบบทุ่งหญ้าถ่ายรูปสวยมาก พอดีชุดไม่เข้ากับปามุคคาเล่แต่เข้ากับหญ้า
กำหนดการวันพรุ่งนี้นะครับ เรานั่งรถยาวๆเลยนะครับ เราจอดเจ็ดโมงครึ่งเพราะว่าเอ่อระยะทางนะครับจากที่นี่นะครับไปคัปปาโดเกียนะครับก็ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย โลจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ได้เลย
ก็คือพรุ่งนี้เราไปแคปปาโดเกียค่ะทุกคนนั่งรถยาว เจ็ด ชั่วโมงเลย เรามาถึงแคปปาโดเกียแล้วค่ะทุกคนที่แรกที่เรานอนก็คือโรงแรมถ้ำทุกคนจะบอกว่าโรงแรมถ้ำเป็นที่ที่ Maprang ชอบที่สุดในบรรดาที่พักนะคะ เพราะบรรยากาศดีมาก
ไปดิ
นี่นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิว
ไปค่ะ บ้านอะไรนะ บ้านใน บ้านถ้ำเหรอ กลับได้กลับได้อ่าได้แล้วอ๋อตอนนี้ นี่ก็มาพักโรงแรมสไตล์ถ้ำนะคะทุกคนคือเลิศมาก ก็คือห้องคือแบบน่ารักมากทุกคนตั้งแต่ด้านหน้านะคะ อันนี้ปานก็คือเข้ามาแล้วห้องก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้า ก็คือเป็นแบบนี้นะคะ โรงแรมสไตล์ถ้ำ
มากับทัวร์ก็คือห้องแต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันนะคะห้องจะแบบมีความหลากหลายพี่ๆที่ไปด้วยกันมีคนนึงได้ห้องใหญ่มาก
แต่ว่ามันก็จะแบบมีความมืดนี่คือเปิดไฟแล้ว
มีครัวมีอะไรแต่ของห้องปานก็จะไซส์เล็กแบบนี้ แต่ว่าแค่นี้ก็คือ happy แล้วก็ชอบมากนะคะ มันมีความแบบเออสไตล์ถ้ำจริงๆมาแบบเหมือนนอนในถ้ำอะทุกคน แล้วก็มีความมืดแล้วก็อากาศเย็นแต่ว่าในห้องก็อุ่นนะคะ
พกสไลด์บาร์มาด้วย อากิน
จะบอกว่าทริปนี้พก Feelfin มาด้วยที่เป็นสเปรย์นะคะ อันนี้เป็น room spray สเปรย์ฉีดห้องนะคะทุกคน ก็คือเวลาเราไปเที่ยวอ่ะเราจะไม่ชินอากาศห้องนอนห้องน้ำอะไรเงี้ย
ปรับอากาศนะคะฉีดได้เลย
ก็คือฉีดไปได้เลย เป็นสเปรย์ปรับอากาศนะคะ กลิ่นหอมแล้วก็ช่วยปรับสมดุลของเราได้แบบดีมากๆ อันนี้กลิ่นสดชื่นแล้วก็ดับกลิ่นได้ดีมากๆค่ะ
ก็มีความแบบตะมุตะมิน่ารัก นี่ แล้วก็กลิ่นไนท์นะคะ นี่พกมาเพราะว่าเป็นคนชอบนอนไม่หลับปกติอยู่บ้านก็คือนอนไม่หลับอยู่แล้ว ไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดอะไรก็ต้องพกไปนะคะ ฉีดที่หมอนได้เลย นี่ทุกคนดูนะ ดูหัวสเปรย์แบบเลิศมาก ฉีดที่หมอน ฉีดที่ผ้าได้เลยนะคะ หัวสเปรย์ดีมากเวอร์ นี่สไลด์บาร์มาบางก็พกมา พกมาทุกกลิ่น ลาเวนเดอร์ช่วงนี้ก็คือสลับกันพกว่าวันไหนจะพกกลิ่นไหนเลยทุกคน รอดูคอนเทนต์ได้
มาดูวิวด้านนอกกันค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศของด้านนอกชั้นบนนะคะทุกคน แล้วเวลาเรานอนเราไปนอนข้างล่างนะคะทุกคน เป็นแบบสไตล์ถ้ำ อันนี้พอเสร็จแล้วตอนกลางคืนประมาณสองทุ่มนะคะทุกคนก็มาดูระบำหน้าทองนะคะ ก็จะเป็นอยู่ในโปรแกรมทัวร์นี่แหละ แต่ว่าอีกวันหนึ่งอ่ะต้องตื่นตีสามตีสี่เพื่อที่จะขึ้นบอลลูนเลยค่ะทุกคน คิดว่าถ้าเกิดว่าใครแบบอยากนอนเยอะๆก็ไม่ต้องมาตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคนก็แบบขอแบบนอนโรงแรมไปอะไรเงี้ย เพราะว่ามาก็มีความน่าเบื่อนิดนึงนะคะ และแล้วที่เรารอคอยค่ะทุกคนขึ้นบอลลูนค่ะ อันนี้ปังก็ตื่นตั้งแต่ตีสามตื่นมาแต่งหน้าทุกคน แล้วก็พอเสร็จแล้วประมาณตีสามครึ่งอะตีสี่อะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็ให้ขึ้นรถแล้วก็พามาขึ้นบอลลูนนะคะ เขาจะต้องดูสภาพอากาศก่อนว่าขึ้นได้ไหม ซึ่งวันที่เราไปขึ้นได้นะคะ จะบอกว่าวิวสวยมาก บอลลูนก็พาไปดูตามแบบพื้นที่ต่างๆแบบมันมันสวยจริงๆทุกคน แต่ว่าวันนี้ที่เป็นบอลลูนขึ้นนะคือบอลลูนขึ้นน้อยกว่าปกตินะคะ ซึ่งพอบอลลูนขึ้นน้อยอะความสวยมันก็จะลดลงนิดนึงจากที่ปกติแบบบอลลูนแบบจะเต็มไปหมดเลยทุกคน อันนี้ก็จะมีแบบความแบบหย่อมๆแต่แค่นี้แบบของจริงก็คือตื่นตาตื่นใจมาก รู้สึกแบบเออคุ้มค่ามาถึงตุรกีแล้วนะคะ อันนี้เราขึ้นบอลลูนก็ต้องขึ้นที่แคปปาโดเกียนะคะทุกคนถึงจะแบบสวยถึงจะเลิศ อากาศก็ดีมากๆค่ะทุกคน ตอนขึ้นบอลลูนก็ต้องมีความที่แบบต้องปีนนะคะ อย่าลืมแบบชุดให้ทะมัดทะแมงนิดนึง มาป้างแอบผ้าที่แบบว่าใส่เดรสไปนะคะ พอเสร็จแล้วลงมาเขาก็จะมีแชมเปญให้แล้วก็มีใบประกาศให้นะคะ อันนี้ก็แบบลงมาคือบอลลูนหมดแล้วอะทุกคน อันนี้เป็นภาพตอนที่แบบขึ้น อันนี้พี่ไกด์ถ่ายให้นะคะ บอลลูนหนึ่งลูกแล้วแต่ขนาดไซส์นะคะ ไซส์ที่เอาปังขึ้นอันเนี้ยก็ประมาณ สามสิบ กว่าคนได้ทุกคน แต่แบบว่าพื้นที่มันไม่ได้แออัด ไม่ได้แออัดอะไรเลยนะคะ ซึ่งโอเคมากๆ อันนี้ก็เป็นคลิปตอนที่บอลลูนกำลังลงนะคะ ทุกคนก็จะเห็นวิวค่อนข้างสวยเขาเนี่ยกัปตันเขาก็จะแบบคอยแบบเขาเรียกว่าอะไรจุดจุดจุดเพื่อเป็นการบังบังคับบอลลูนนะคะ ทุกคน จะบอกว่าชอบมากประสบการณ์ที่ดีเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการขึ้นบอลลูนนะคะ จะไม่รวมอยู่ในโปรแกรมทัวร์ค่ะทุกคนก็คือจะเป็นต้องจ่ายเพิ่มแยกเอา ถ้าเราขึ้นก็ตกคนละ สองร้อยแปดสิบ ยู เอส นะคะ ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าพันแปดร้อย ตก แบบคนละหมื่นนะทุกคน แต่ว่าไปทั้งทีจัดให้คุ้มนะคะ อันนี้ก็ถ่ายคลิปตอนลงค่ะทุกคน ตอนแรกคิดว่าแบบเราไม่ได้ดูคลิปที่อื่นมาก่อนเลย แล้วก็คิดว่าเออคงลงเนี่ยสนามที่อะไรสักอย่างมีแบบเป็นลานลง สรุปคือลงหลังรถเลยค่ะทุกคน แล้วมันแบบตอนที่เราอยู่ข้างบนน่ะ แล้วเขาแบบกำลังจะลงมา มัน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 มากทุกคน มันสนุกมันลุ้นน่ะ แล้วก็บอลลูนมันใหญ่อะทุกคน แล้วก็สรุปลงหลังรถเลยกัปตันก็คือบังคับให้ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็กลับมาที่ที่พักนะคะ กลับมาก็คือแบบยังไม่แปดโมงด้วยซ้ำทุกคนค่ะ ก็คือขึ้นบอลลูนอะใช้เวลาประมาณแบบ สี่สิบห้า นาทีอะไรอย่างนี้เองค่ะ นี่ก็มาแบบถ่ายรูปเล่นที่ที่ที่พักนะคะ ขอพาไปอวดรูป Feelfin กับแบบว่าแต่ละวันหน่อยนะคะทุกคนว่าแบบว่าวันไหนเราพกกินไหนอะไรเงี้ยกับชุดสไตล์ไหน จริงๆมันไปได้กับทุกชุดเลยเพราะปังไม่ได้แบบเตรียมไว้ก่อนเลยทุกคนก็แบบพกพกหยิบหยิบแล้วมันแบบเออมันเข้ากันพอดีก็เลยแบบถ่ายติดไว้แล้วก็ชอบมากเลยเอามาลงในนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่ตุรกีหมาแมวเยอะมากค่ะทุกคน ถ้าหมาก็จะเป็นหมาแบบพันธุ์ใหญ่ๆ แล้วก็ทุกๆข้างทางทุกทางที่เราเดินนะมีแมว ที่โรงแรมก็คือมีแมวนะคะ แมวเยอะจริงๆนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะทุกคน เวลาวันนี้ก็คือเหลือเยอะมาก เพราะเราตื่นเช้ามาก เราก็ไปต่อค่ะ อันนี้คือ Evil Eye ทุกคน เราสามารถกับถ่ายกับต้น Evil Eye ได้เลยนะคะ Evil Eye ก็แบบที่ปังบอกคลิปที่แล้วเป็นเรื่องแบบปัดเป่าความโชคร้ายนะคะ ที่ตุรกีทุกคนต้องซื้อกลับไป ทุกคนต้องมี แล้วอันนี้ก็คือวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่ตุรกีแล้วนะคะทุกคน แต่จะบอกว่าถึงจะเป็นวันสุดท้ายโปรแกรมก็แน่นมากับทัวร์ก็คือแน่นมากจริงๆค่ะทุกคนแน่นแบบเหนื่อยอะแต่ว่ามันคือไปเที่ยวครบมากๆนะคะ ถ้าเราไปเองอาจจะไม่ได้ครบเท่านี้นะคะ เพราะมันเดินทางนั่งรถค่อนข้างเยอะแล้วใช้เวลาแบบเยอะมากไปแบบไปแต่ละเมืองใช้เวลาเยอะมาก ซึ่งโปรแกรมทัวร์อันนี้นะคะ เดี๋ยวปังจะบอกราคาตอนหลังนะ แต่ขอบอกก่อนว่าอันเนี้ยมีบินภายในหนึ่งเที่ยวนะคะ ก็คือเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นเราจะต้องไปขึ้นเครื่องนะคะ กลับไปอิสตันบูลแล้วก็ยาวกลับไปที่ไทยนะคะ ที่ตุรกีก็คือมีความแบบหลากหลายมากทุกคน อันนี้ก็เหมือนทะเลทราย แล้วก็มีอูฐ มีแบบให้ขี่อูฐ คือมีความหลากหลายจริง แล้วก็แบบมันดีอะทุกคน Maprang ชอบมากเลย แล้วบรรยากาศคือดีทุกที่ แล้วเขาพาไปหลายที่มาก แต่วันสุดท้ายอะ Maprang อะจำไม่ได้หลายที่ว่าไปที่ไหนบ้าง เพราะแบบพอได้ขึ้นบอลลูนแล้วก็คืออย่างอื่นไม่สนแล้วจ้า อันนี้นะคะทุกคนคือ Turkish Delight ที่ตอนต้นแบบ อี พี หนึ่งอะ Maprang พาไปดูอะ อันเนี้ยก็ไปลองชิมแล้วก็ซื้อกลับจะบอกว่าอร่อยมาก แต่ว่ากินไปชิ้นหนึ่งก็คือหวานมากเช่นกันแต่อร่อย ไปถึงตุรกีก็คือต้องกินค่ะ แล้วก็พาไปร้านเซรามิกนะคะ สวยมากทุกคน แต่บอกเลยว่าแพงมาก ก็คือไม่ได้มีใครซื้อกลับเลย เซรามิกแพงมาก แต่ก็แบบงานฝีมือแล้วก็สวยของเขาแบบทนทานนะคะ มาพูดถึงเรื่องทัวร์กันบ้างค่ะทุกคน อันนี้ไปกับทัวร์ตุรกี Maprang คิดว่าไปกับทัวร์ก็คือดีสะดวกแล้วก็ได้ไปครบนะคะ เพราะว่าต้องนั่งรถเยอะในการแบบเปลี่ยนไปสถานที่ต่างๆนะคะ แล้วก็เหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยทุกคน ถ้าไปกับทัวร์เตรียมใจไว้เลยว่าต้องเหนื่อยแน่ๆนะคะ ตื่นเช้ามากแล้วก็โปรแกรมแน่น ตอน Maprang ไปราคาประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ราคานี้จะไม่รวมทริปไกด์กับค่าขึ้นบอลลูนค่ะ